ผมก็ไม่เข้าใจสังคมไทยทุกวันนี้เหมือนกันนะครับ จัดรายการวิจารณ์คนอื่นว่าคนอื่นได้ แต่พอถูกคนอื่นเขาวิจารณ์บ้าง โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต บุกถึงบ้านคนนู้นบุกถึงบ้านคนนี้ <laughs> ไปกันใหญ่แล้วสังคมไทยทุกวันนี้ <laughs> อย่าให้มันถึงจุดที่มันต้องตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ ประชาชนเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ คุณอย่าสร้างบรรทัดฐานให้สังคมนะครับ ถ้าประชาชนเขาโดนบีบคั้นมากๆ เขาโดนข่มเหงมากๆ บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ เพราะสื่ออย่างพวกคุณนะครับ คุณนั่งพูด คุณนั่งวิจารณ์เขาได้ทุกรูปแบบทุกอย่าง คุณอยากว่าเขายังไงก็ว่าครับ แต่เขาไม่เคยมาฟ้องร้องคุณได้ แต่พอเขาว่าคุณ คุณกลับบุกเขาถึงบ้าน คุณกลับไปว่าเขาถึงบ้าน โคตรกระจอก